สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำหมึกยัดไส้กันนะคะ นี่ปลาหมึกไซส์บิ๊กๆสามตัว แล้วก็มีหมูสับ วุ้นเส้น ต้นหอม เห็ดหอม ใส่ผักกะหล่ำปีนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นี่คือต้นขึ้นช่าย แล้วก็ต้นผักชีหั่น นี่คือซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ปรุงรสฝาเขียว นี่ซีอิ๊วขาว นี่ก็สามเกลอค่ะ มีพริกไทย มีรากผักชี กระเทียม เดี๋ยวเราก็ไปตำกันนะคะ วันนี้เรามาทำหมึกยัดไส้กันค่ะ วัตถุดิบก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ไม่มากไม่มายอะไร เดี๋ยวเราก็มาหมักหมูบดกันนะคะ เราก็ใส่สามเกลือลงไปค่ะ สามเกลือตำไว้เมื่อกี้ วุ้นเส้นค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เราใส่ถุงมือนิดนึง แล้วก็มาคลุกเคล้าขยำให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปยัดในท้องปลาหมึกกันนะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ตัวปลาหมึกกัน นี่ค่ะปลาหมึก ตัวใหญ่ แล้วก็มายัดไส้ปลาหมึกกัน โอ้สามตัวบิ๊กบิ๊ก เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่เห็ดลงไปก่อนค่ะ เห็ดหอม แล้วก็ใส่หมู ที่เหลือจากยัดไส้ปลาหมึก ปั้นก้อนเราก็มาปรุงข้างนอกอีกหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาว ปรุงรสฝาเขียว หมู ก็ใส่กะหล่ำปี ลงไปค่ะ เราก็ใส่ตัวปลาหมึกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จมน้ำหน่อย ให้ให้ให้ปลาหมึกดำน้ำหน่อย สุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ต้นขึ้นช่ายไว้ค่ะ ต้นหอม ต้นผักชี ใบผักชี หอมมาก อร่อยมาก อืม แซ่บ หางมันปานี้ก็ใช้ไม้กลัดกัดไว้ เสร็จแล้วนะคะ